สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาครับ ถ่ายทอดสดในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง Facebook Fanpage โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา และทาง YouTube Channel โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาทั้งสองช่องทาง ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ และผมครูณัฐชัยเพชรสุวรรณ ทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ สำหรับการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้ ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้และทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ แม้ไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ได้ก็ตามครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูวรรณภาชานารา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ดิฉัน นางสาววรรณภาชานรา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระสุนทรโวหาร หรือที่รู้จักกันในนามสุนทรภู่ ครูกวีของไทย ซึ่งถือเป็นต้นแบบด้านการแต่งคำประพันธ์ และกาพย์กลอนมากมาย ซึ่งท่านนั้นได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีชื่อเสียงหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นพระอภัยมณีที่เป็นเพชรน้ำหนึ่งด้านวรรณคดีของไทย และในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทย และนักเรียนโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมอย่างเต็มความสามารถค่ะ
และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีวีรชนเทนิสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา กล่าวเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ครับ
สวัสดีครับนักเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาที่น่ารักทุกคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนจงระมัดระวังในการใช้ชีวิต ในแต่ละวันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเอง ในช่วงนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรม สุนทรภู่และวันภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยรูปแบบออนไลน์จำนวน เจ็ด กิจกรรม จึงขอให้นักเรียนของโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาทุกคน เข้าร่วมกิจกรรมกันทุกคน และได้ถือว่าโอกาสนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้มีความรู้ได้มีทักษะและกระบวนการ ขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาทุกท่าน โดยเฉพาะคุณครูกลุ่มภาษาไทยที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทั้งทักษะและกระบวนการการเรียนรู้ ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณว่าที่ร้อยตรีวีรชนเทนิสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา และคุณครูวรรณภาชานารา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเป็นอย่างสูงครับ และเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับวันสุนทรภู่มากยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านได้รับชมวิดีทัศน์อัตชีวประวัติของท่านสุนทรภู่ได้เลยครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ภูมิใจเสนอ ประวัติสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประวัติสุนทรภู่ สุนทรภู่ เดิมมีนามว่า ภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่กรุงเทพมหานคร เขตบางกอกน้อย การศึกษาขั้นต้น ที่วัดชีปะขาว หรือวัดศรีสุดารามในปัจจุบัน วัยเด็ก อาศัยอยู่กับมารดา ซึ่งถวายตัวเป็นพระนมในพระองค์เจ้าหญิงจงกล ต่อมาในรัชกาลที่สอง สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการและแสดงความสามารถด้านการประพันธ์ จนได้รับยศเป็นขุนสุนทรโวหาร สิ้นรัชกาลที่สอง สุนทรภู่ออกบวชเป็นเวลา ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นได้ลาสิกขาและเข้ารับราชการอีกครั้งในปีรัชกาลที่สาม ในรัชกาลที่สี่ สุนทรภู่ได้รับพระราชทานยศเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ ฝ่ายพระราชวังบวรสถานมงคล ถึงแก่กรรมเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี สุนทรภู่ได้รับยกย่องว่าเป็นกวีที่มีความสามารถในการแต่งกลอน ผลงานของสุนทรภู่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่อง ประเภทนิราศมี เก้า เรื่องได้แก่ หนึ่ง นิราศเมืองแกลง สอง นิราศพระบาท สาม นิราศภูเขาทอง สี่ นิราศเมืองเพชร ห้า นิราศวัดเจ้าฟ้า หก นิราศอิเหนา เจ็ด นิราศสุพรรณ แปด รำพันพิราบ และ เก้า นิราศพระปฐม ประเภทนิทาน มีห้าเรื่องได้แก่ หนึ่ง โคบุตร สอง ลักษณะวงศ์ สาม พระอภัยมณี สี่ สิงหไกรภพ ห้า พระชัยสุริยา ประเภทสุภาษิตมีสองเรื่องได้แก่ หนึ่ง สวัสดีรักษา สอง เพลงยาวถวายโอวาท ประเภทบทละครพูดมีหนึ่งเรื่อง คือ อภัยนุราช ประเภทเสภา มีสองเรื่องได้แก่ หนึ่ง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม สอง พระราชพงศาวดาร ประเภทสุดท้าย บทเห่กล่อม มีสี่เรื่องได้แก่ หนึ่ง บทเห่เรื่องจับระบำ สอง บทเห่เรื่องกากี สาม บทเห่เรื่องพระอภัยมณี สี่ บทเห่เรื่องโคบุตร รวมผลงานของสุนทรภู่แล้ว มีทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่อง
และในวันนี้นอกจากโรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่แล้วนะครับ ยังได้จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติขึ้นอีกด้วย และเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับวันภาษาไทยแห่งชาติมากยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านได้รับชมวีดิทัศน์ แนะนำประวัติความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติชุดนี้ได้เลยครับ
เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้าศกปีมาแม่ พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นจารึกหลักแรกที่ใช้ตัวอักษรไทยและภาษาไทย เป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้าด้านอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ รวมไปถึงอารยธรรมของกลุ่มชนในอดีต และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ราชอาณาจักรไทยมีอักษรไทยและภาษาไทยใช้มานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว ด้วยคุณค่าและความสำคัญของจารึกพ่อขุนรามคำแหง องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของโลก จารึกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยการใช้ภาษาไทยของคนในชาติได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งหลายประการเพื่อให้คนไทยใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องชัดเจนเหมาะสมทั้งพระราชทานพระราชดำรัสเตือนใจคนไทยว่าเรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาลจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้พระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของภาษาไทยนี้จึงเป็นที่มาของวันภาษาไทยแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทยทรงเป็นนักอักษรศาสตร์ที่มีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและวรรณกรรมเป็นที่ประจักษ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทและสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงสนพระราชหฤทัยและมีพระปรีชาด้านการประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ทรงสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานวรรณกรรมของชาติทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลสร้างสรรค์วรรณกรรมยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือรางวัลซีไรต์เป็นประจำทรงห่วงใยเยาวชนของชาติด้านการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องตลอดจนการรักษาขนบประเพณีอันดีงามของไทยดังพระราโชวาทพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเมื่อ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่าการนิยมไทยเช่นการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องการปฏิบัติตนตามขนบประเพณีอันดีของไทยการใช้สินค้าไทยการศึกษาและรักษาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเป็นต้นเป็นวิถีทางสำคัญทางหนึ่งที่จะดำรงความมั่นคงและความเป็นชาติไทยไว้ได้ จึงถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ควรน้อมนำพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลในการธำรงรักษาภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป
สำหรับกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย ให้แก่นักเรียนได้เข้าร่วมหลากหลายกิจกรรมดังนี้ครับ การประกวดแต่งคำประพันธ์ การประกวดคัดลายมือสื่อภาษา การประกวดเรียงความ การประกวดวาดภาพตัวละครในวรรณคดีไทย การประกวดอ่านทำนองเสนาะ การประกวดร้องเพลงเกี่ยวกับวรรณคดีไทยการประกวดภาพถ่าย Miss and มิสเตอร์ เอ็น บี ดับเบิลยู วรรณคดีไทย สองพันยี่สิบเอ็ด และการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ภาษาไทย โดยได้ทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์และ on hand ครับ และผลการแข่งขันและบรรยากาศของการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
ผลการตัดสินกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประกวดแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงศิราวรรณ คันภูเขียว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงประภัสราแพงไทยสงฆ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง รางวัลชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงเพ็ญสิริมีนิยม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง การประกวดแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นายสนธยาพิเมย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวปานชีวาราชภักดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวอุรัสยาเขตหนองบัว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง การประกวดคัดลายมือสื่อภาษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงณัฐนิชาสิงห์ศรีดา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงประภัสราแพงไทยสงฆ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงจินดาหลาสมชอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง การประกวดคัดลายมือสื่อภาษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวรัญชิดาเวินเสียง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวปานชีวาราชภักดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นายณัฐกฤษพันลำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง
การประกวดเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงณพิชาสิมศรีดา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงศิราวัลย์คันภูเขียว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงประภัสราแพงไทยสงฆ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง การประกวดเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวปานชีวาราชภักดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนิจกุลคำพิรานนท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวกรกนกบุตรโคตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก การประกวดวาดภาพตัวละครในวรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงพุทธิพรยิ้มฉ่ำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงสอนสิริสายทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงประภัสราแพงไทยสงฆ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง การประกวดวาดภาพตัวละครในวรรณคดีไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวพนิตาสร้อยจักร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนิชกุลคำพิรานนท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวอรัญญาทองหลง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง การประกวดอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงจินดาหลาสมชอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงประภัสราแพงไทยสงฆ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงอนุตรีชำนาญเลื่อย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง การประกวดภาพถ่าย Miss and มิสเตอร์ เอ็น บี ดับเบิลยู วรรณคดีไทย สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ เด็กชายธนทัศน์เอาสูงเนิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง และเด็กชายสุรวุฒิเสมนรำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่ การประกวดร้องเพลงเกี่ยวกับวรรณคดีไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงจินดาหลาสมชอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นายณัฐพรคุณอเนก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหก ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้รับรางวัล และขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แล้วเจอกันใหม่ในปีถัดไปนะคะ
วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน อิสริยานภาษิต ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาสาย เราก็จิตคิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดผ่อนพัก อย่าหักหัน สิบดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาน เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจก ยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน
หนึ่งพันกิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมั่นคง เดังทะเล ที่คู่กับหาดทรายที่มีความหมายว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน กับทิวสนบางบางที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน
และกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ของโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาของเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณครูวรรณภาชานารา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้กล่าวปิดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ที่ทำให้กิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ
และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ขอเชิญชวนทุกท่านได้สแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเข้าไปทำแบบประเมินความพึงพอใจ ในการเข้าร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ เพื่อกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจะได้นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่ประเมินความพึงพอใจทุกท่าน จะได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ส่งให้ทุกท่านทางอีเมลในทันทีครับ สำหรับผมครูณัฐชัยเพชรสุวรรณขอจบหน้าที่การดำเนินรายการกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ